เกิดขึ้นจริงแล้ว
เดี๋ยวไปเอาอะไรมาแพง
โอ้โห
เออ
คุณขาเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าทำไมถึงแพง
เออ
ไม้ไฮบริดไทยตัวใหม่ราคา ยี่สิบ ล้าน
อืม
เรื่องจริงไม่อิงนิยายนะคะคุณผู้ชม
อยู่ที่ไหน
เรื่องนี้ถ้าเกิดว่าใครเป็นคนเล่นต้นไม้ เห็นแล้วจะเข้าใจได้เลยว่าทำไมมันถึงเป็นราคานี้ คุณปูเจ้าของสวนมีพิษณุโลกเนี่ยนะพิษณุโลกเนี่ยคุณผู้ชม เขาเป็นเจ้าของตัวโคโลคาเซีย ดิฉันจะออกชื่อต้นไม้เขาผิดไหมเนี่ย โคโลคาเซียไฟล็อกนี่คือชื่อของเจ้าต้นนี้ค่ะคุณผู้ชม ลักษณะพิเศษของเขาก็คือเป็นไฮบริดตัวใหม่เขาเป็นลูกผสม
อืม อืม
พูดง่ายๆ
อ๋อ
คือถ้าเป็นเมื่อก่อนเทรนด์ลูกครึ่งมาแรง
เออ
อันนี้ก็เป็นลูกผสมเหมือนกัน ไหนดูซิผสมอะไรกับอะไร
เออ
อ๋อ ด้านบนคุณพ่อเขา Black Coral
อ๋อ สีดำๆ
อ่ะสีดำ
มันๆเงาๆ เออ
ด้านล่างคุณแม่เขา White Lava
เออ
อืม
อ๋อ พอมาผสมกัน
ทำไมพูด เหมือนเป็นเริ่มเป็นชื่อขนมละ
<laughs> หิวแล้วเนี่ย
เออ เห็นไหมต้นพ่อดำปีเลย
เออ
ส่วนต้นแม่มีสีขาวตรงกลาง
ครับ
ต้นลูกพอผสมกันเสร็จปั๊บตรงกลางเป็นสีชมพูเลยค่ะคุณผู้ชม สูตรนี้ผสมขึ้นโดยคุณวุฒิศรีเอ่อคุณวุฒิศรีเจริญนะคะ ความพิเศษของเขาก็คือเป็นไม้ที่มีใบเนี่ยเต็มฟอร์ม ใบสีม่วง อมดำ มันเป็นเงา เป็นลอนด้วย แล้วตัดกับสีชมพูแดงตรงหูใบเห็นไหม
อืม
ร่องกลางใบแล้วก็กระดูกใบ มันโดดเด่นจนละสายตาจากใบนี้ไม่ได้เลยคุณผู้ชม ส่วนที่ตั้งชื่อว่าไซล็อกโคโลคาเซียเนี่ยเป็นพันธุ์เขาไซล็อกมาจากคำว่าไซที่แปลว่าจิตใจ ส่วนคำว่าล็อกก็มาจากล็อกเก็บไว้อะคุณผู้ชม
อืม
อืม
ล็อกเก็บเอาไว้ในจิตใจ แปลความก็คือว่าประทับใจจนต้องล็อกเก็บเอาไว้ในหัวใจตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็นเลย
เออ
ชื่อนี้คุณวิทยาตันวิทยาสวนเฮียน็อต Wonder Plant เอทเป็นผู้ตั้งชื่อให้นะคะ แล้วราคาที่มันพุ่งไปแบบนี้ โอกาสที่ผสมนั้นไม่ได้เกิดง่ายนะคุณผู้ชม ตามรายงานที่เขาลงเอาไว้เนี่ยนะคะ บอกว่าพ่อแม่เดียวกันที่ผสมจนได้ หนึ่งพัน เมล็ด ใน หนึ่งพัน ที่ว่านี้ติดแค่เมล็ดเดียวโอ้
โอ้โห
นี่ไงคือความยากของมันจนกลายเป็น ยี่สิบ ล้านค่ะหนึ่งในพันเท่านั้นที่จะตรงตามคุณสมบัติของพันธุ์นี้ เนื่องจากต้นไม้ที่เกิดจากการเพาะเมล็ดเนี่ยจะมีโอกาสเหมือนกับต้นแม่ไม่ถึง สองเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำค่ะ เป็นไม้ไฮบริดตัวใหม่ การชำหน่อจึงเป็นวิธีการทำให้ต้นลูกเหมือนต้นแม่แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยความที่มันเกิดน้อยเพาะยากมันเลยกลายเป็น rare item ตัวที่หายากอีกตัวหนึ่งเลยคุณผู้ชม
โอ้โห
ตอนนี้สวนคุณปูเขาปิดหน่อแรกไปแล้วนะคะ
อืม
หน่อแรกที่ขายเบาๆเบาๆ สิบห้าล้านโอ้โห
โอ้โห เบามาก
ดิฉันว่าเราสามคนเอาบ้านสี่คนเอาบ้านรวมกันไปขาย
ยังไม่ได้สักต้นเลย
ยังไม่ได้ต้นหนึ่ง
ยังซื้อไม่ได้เลยอะเออแต่ว่าคนที่เขามีกำลังซื้อแล้วเขาก็เห็นว่ามันสามารถต่อเงินไปได้อีกเขาก็ลงทุนนะคุณผู้ชมขายออกไปแล้วสามหน่อรอรับอีกหกหน่อแล้วก็มีจองคิวไว้อีกสิบสองคิว
อืม อืม
พูดมาสิใครไปจอง
ไม่ใช่ดิฉันแล้ว
ไม่ใช่แถวนี้แน่เลยอ่ะ
เออส่วนตัวแม่อย่างที่บอกค่ะตั้งต้นขายอยู่ที่
เออ
จะบอกสองไม่ใช่ละยี่สิบล้านบาท
โอ้โ
ฮะ
มีตาแล้วก็มีหน่อเยอะนะ
ฮ
อ
คะ
อืม
ืม
โอ้ย
เออจริงๆแล้วแบบคนไทยที่เราเล่นไม้พวกนี้นะนักนักไฮบริดเยอะนะ
ค่ะ
ครับ
อืม
เก่งๆเยอะเลยบ้านเรานะคะ
ค่ะ
ไว้ในครอบครองนี่ยิ่งกว่าถูกลอตเตอรี่อีกเนาะมันต้องดูแลอ่ะ
อืม
ลอตเตอรี่ห้าใบสามสิบล้านเออเดี๋ยวงวดนี้ซื้อไว้เยอะๆ
ขอให้ถูกเอาเปลี่ยนเป็นต้นไม้คุณผู้ชมเหมือนคนเนี้ยไหนๆพูดถึงเรื่องลอตเตอรี่